ก็เป็นสิ่งที่นำความทุกข์ความโศกเศร้ามาสู่ลูกหลานและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ขอดวงวิญญาณของซ้อยซิม ได้พักผ่อน สู่สุคติชั่วนิรันดร์ ด้วยความรักและอาลัยยิ่ง วัลลภ อมราเจียรวนนท์และหลานๆ
ระลึกถึงอาม่ากรและครอบครัวขอขอบพระคุณอาม่าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้ป๊าและพี่น้องของป๊าทุกคนค่ะ และป๊าก็นำสิ่งที่ดีๆจากอาม่าและอากงมาสอนลูก สอนหลานต่อๆมาให้เป็นคนดี ขยัน พอเพียงเอื้อเฟื้อกับผู้อื่น มีเมตตากับทุกคน อาม่าเป็นคุณแม่ที่ดีของลูกทุกคนค่ะ อาม่ามีอายุที่ยืนยาวอย่างมีความสุขที่สุด ทั้งสุขภาพก็ดีเสมอมา มีลูกหลานเหลนมากมาย ลูกๆของอาม่าทุกคนก็ดูแลอาม่าเป็นอย่างดีจนวันสุดท้าย พวกเราทุกคนอาลัยรักและคิดถึงอาม่าค่ะ วันนี้อาม่าไม่อยู่กับพวกเราแล้ว กรและครอบครัวมั่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จะบันดาลให้อาม่าไปสู่สุคติในสวรรค์อย่างแน่นอนค่ะ ให้อาม่ามีความสุขในสัมปรายภพตลอดไปด้วยค่ะ กรและครอบครัวภูมิใจที่เป็นหลานของอาม่าค่ะ ขอขอบพระคุณอาม่าที่เมตตากรและครอบครัว และกราบขออภัยอาม่า หากกรและครอบครัวทำสิ่งใดที่ไม่ควร หรือล่วงเกินโดยไม่ตั้งใจ ไม่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขอให้อาม่ายกโทษให้ สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่ากรรักอาม่า และจะรำลึกถึงอาม่าตลอดไปนะคะ น้องกรและบอล วรากรสุรนาถองค์นิธิวัฒน์ เหลนเคนเหลนเค้ก เด็กชายเตชิน เด็กหญิงพัฒนรี องค์นิธิวัฒน์
คิดถึงคุณแม่ ถึงแม้ว่าจะทำใจไว้ล่วงหน้ามาหลายปีแล้วว่า แม่อายุเกินร้อยแล้ว ท่านคงจะต้องจากเราไปแล้ว สังขารของท่านใช้งานมาเกินและนานกว่าคนทั่วไปมามาก แต่ก็เป็นธรรมดาของลูก ที่เห็นแก่ตัว ที่อยากให้แม่ตัวเองอยู่ต่อไป แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าสังขารของท่านถึงวาระแล้ว แต่พวกเราลูกๆก็พูดกับท่าน และขอร้องให้ท่านอยู่ต่อ โดยให้ท่าน ยอมฟอกไตเพราะท่านเคยสั่งห้ามเด็ดขาด ท่านไม่ต้องการจากไปโดยมีสายโยงใย มันทรมานท่านบอกถึงแม้จะว่าไม่รู้สึกตัวแล้วก็ตาม แต่แล้วท่านก็จากไปจริงๆโดยไม่ยอมให้หมอต่อสายถาวรกับตัวท่าน คิดถึงแม่ตลอดไป เชิดชัย
แด่อาม่า น้อมรำลึกอาลัยซึ้งถึงอาม่า ขอบูชาเทิดทูนไม่สิ้นสูญ หลานห่วงหาอาลัยในพระคุณ ใต้ร่มบุญแห่งความรักความศรัทธา จะมีใครไหนเล่าเข้าใจหลาน อาม่าเท่านั้นคอยเคียงใกล้ใจห่วงหา เฝ้าปกป้องดูแลแม้ภัยมา คอยเยียวยายามเจ็บไข้ไม่สบาย ได้หนุนตักพักกายหายเหนื่อยอ่อน เรื่องทุกข์ร้อนสิ่งใดไม่ไกลใกล้ สัมผัสถึงความห่วงหาและอาลัย อบอุ่นใดไหนเล่าเท่าเทียมกัน รักห่วงหาอาทรแม้นอนหลับ หลานนั้นซาบซึ้งใจไม่แปรผัน มีเมตตาอบอุ่นคุณอนันต์ เห็นอาม่านั้นมีความสุขพลันสุขใจ ต่อแต่นี้ไม่มีใครให้หนุนตัก อาม่าที่รักมาจากไปใจสลาย อนิจจามัจจุราชพรากอาม่าไป ดังดวงใจถูกควักไปจากทรวง ขอให้อาม่าไปสู่สวงสวรรค์ บุญบันดาลให้สุขล้นบนแดนสวง ไม่มีทุกข์โรคภัยได้ทั้งปวง ให้ลุล่วงพ้นบ่วงมารสำราญใจ ไม่ต้องห่วงอะไรใครข้างหลัง หลานขอตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ ทำคุณงามความดีสืบต่อไป ในหัวใจมีอาม่านั้น นิรันดร์กาล ด้วยรักและเคารพหลานจ๋า ฉัตรนาถ เจียรวนนท์
คาดว่าเมื่อผู้อ่านได้อ่านบทความนี้ อาม่าคงไปอยู่บนสรวงสวรรค์แล้ว อาม่าถือเป็นผู้หญิงคนที่สองที่ผมสามารถเรียกได้ในชีวิตตั้งแต่เด็กจนโต อาม่าเป็นผู้หญิงสูงอายุที่ใจดี และมีรอยยิ้มที่โอบอ้อมอารีอยู่เสมอ เมื่อตอนเด็กๆ ผมจำได้ว่าเวลาไปเยี่ยมอาม่าทีไร อาม่ามักจะมีขนมหรือสตางค์ให้แก่ผมอยู่เสมอ และทุกๆครั้งที่ผมได้สตางค์ไป ผมถือว่าเป็นสิ่งที่เตือนใจให้ผมอดออม ไม่ฟุ่มเฟือย ทุกครั้ง และทุกครั้งที่ผมได้รับสตางค์จากอาม่าไป ผมจะนำไปฝากธนาคารทุกครั้ง ผมถือว่าเป็นสิ่งมงคลนำโชคเสมอสำหรับผม ให้พรกับผมมีความมั่งคั่งในอนาคต บางครั้งผมยังเคยคิดว่าสิ่งต่างๆที่ท่านให้ผมมาเมื่อสมัยท่านกับอากงยังเป็นหนุ่มสาว คงเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก เพราะถ้าเทียบกับสมัยท่านมาเมืองไทยใหม่ๆ เงิน1 บาทสมัยนั้นคงมีค่าเท่ากับเงินสมัยนี้ก็อย่างน้อย 400-500 บาทแล้ว ท่านคงอยากให้ลูกหลานของท่านมีความสุข และเป็นการให้พรแก่ลูกหลานอีกด้วย ภาพที่อยู่ในหนังสือเป็นรูปตอนที่ผมเรียนจบปริญญาตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใหม่ๆ ปีนั้นอาม่าไม่ได้ไปที่งานรับปริญญา เนื่องจากท่านอายุมากแล้ว ผมจึงมาถ่ายรูปกับอาม่าที่บ้าน ผมทราบดีว่าอาม่าต้องการพูดแสดงความยินดีกับผม แต่ท่านพูดได้เพียงแต่ภาษาจีน วันนั้นอาม่าจึงได้แต่ยิ้มชื่นชม และแสดงความยินดีกับผมด้วยความอบอุ่น เพียงรอยยิ้มเล็กน้อย ผมก็ทราบดีว่าอาม่ามีความปรารถนาเห็นเรามีอนาคตที่ดี และยินดีกับความสำเร็จครั้งหนึ่งของผม อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่วัดสัมพันธวงศ์เมื่อตอนอาม่าครบ 100 ปี ผมจำได้ว่านี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกยินดีและดีใจที่มีอาม่าเป็นผู้อาวุโสและยากที่คนในกรุงเทพมหานครที่จะมีอายุยืนขนาดนี้ ผมว่าสิ่งที่อวยพรให้อาม่ามีอายุยืนยาวเป็นเสาหลักของลูกหลานได้ยาวนานนั่นก็คือ ความดี ความมีเมตตาของท่าน มีคำคำหนึ่งที่ผมจำได้อยู่เสมอจากคุณแม่ว่า คนเราจะอายุยืนยาวได้ต้องมีอารมณ์ที่ดีจากภายในเป็นพื้นฐานก่อน ทุกๆวันตอนเย็นก่อนทานข้าว เวลาที่ผมไปเยี่ยมอาม่า ผมมักจะเห็นอาม่าสวดมนต์อยู่เสมอ ความที่มีเมตตาและปรารถนาดีต่อลูกหลานทุกๆคน ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ให้พรและเป็นยาอายุวัฒนะให้ท่านอายุยืนยาว สิ่งสุดท้ายอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกอาม่าก็คือ ตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้ว ผมขอฝากภรรยาของผมและเหลนอีกคนหนึ่งน้องต้นโพ ให้อาม่าดูแลด้วยครับ ถึงแม้วันนี้อาม่าจะไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้ว อาม่ายังอยู่ในความทรงจำของผมอยู่เสมอ ความเมตตา รอยยิ้มที่แสนจะอบอุ่น ความปรารถนาดีทุกๆนาทีที่มีค่าได้รับจากท่าน ผมขอนำความรู้สึกและความปรารถนาที่แสนดีเหล่านี้ เป็นสิ่งผลักดัน และเป็นแรงบันดาลใจให้ผมสร้างสิ่งที่ดีๆ ให้เกิดขึ้นกับครอบครัว หน้าที่การงาน และประเทศชาติด้วย รักอาม่ามากๆครับ พรเทพ เจียรวนนท์และครอบครัว
Ama, although I don't get to visit or see you much, but every memory I have of you, especially the ones during those childhood years, are as clear as yesterday. I remember you taught me how to fold those gold paper into nuggets for Bai Lao Ya, and how you would fold each one so quickly and so perfectly. Since I can recall, you've always had a good humor about everything. You'd always smile and laugh at me for not understanding what you say. I have not been able to say proper words to you, but I hope you know that I love you and respects you so. Cui Geng, Bali Lat.
ลูกๆทุกคนเรียกท่านว่าโซยซิม หลานๆทุกคนเรียกท่านว่าอาม่า ตั้งแต่ผมจำความได้เมื่อครั้งผมเป็นเด็กอยู่กับท่านที่บ้านตรอกจันทร์จนถึงบ้านสุขุมวิทหรือแม้กระทั่งได้ย้ายออกไปอยู่บ้านของผมเองแล้วโซยซิมไม่เคยเปลี่ยนเลย กี่ปีกี่ปีท่านก็เหมือนเดิม ท่านเป็นคนฉลาด รู้ทันคน ความจำเป็นเลิศ ท่านจะชอบเล่าประวัติความเป็นมาของตระกูล ให้ลูกหลานฟัง และถึงแม้ท่านจะมีลูกหลานมากมาย แต่ท่านก็จำได้อย่างแม่นยำ เช่นหลานคนนี้ชื่ออะไร เป็นลูกของใคร แม้กระทั่งเกือบวาระสุดท้ายของท่าน โซยซิมไม่เคยโกรธ ดุ โมโห เป็นคนจิตใจงดงาม เป็นคนใจบุญ ไหว้เจ้าทุกวัน และไม่ว่าวิถีชีวิตของพวกเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่ท่านก็ยังคงเป็นคนใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ความสุขของท่านคือการที่พวกเราลูกๆหลานๆได้ไปมาหาสู่เยี่ยมเยือนท่าน และทุกทุกครั้งที่เจอหน้าท่านจะถามว่ามาแล้วหรือกินข้าวหรือยัง ผมยังจำประโยคและน้ำเสียงนี้ได้เมื่อนึกถึงท่าน และถึงแม้วันนี้โซยซิมจะจากไปแล้ว ท่านก็จะอยู่ในความทรงจำของผมและครอบครัวตลอดไปไม่มีวันลืม จากดร.ประทีป จริยาเจียรวนนท์และครอบครัว
ในความทรงจำของข้าพเจ้า โซ้ยซิมเคยเป็นอย่างไร ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเสมอมา สวดมนต์ไหว้พระสม่ำเสมอไม่เคยขาด มีจิตใจงดงาม ความพอเพียงของท่าน ความเป็นคนสันโดษ ไม่วุ่นวายไปกับเรื่องของผู้อื่น การปล่อยวางของท่าน นับเป็นแบบอย่างที่ดีมากสำหรับทายาทรุ่นหลัง และบุคคลที่รู้จักท่าน ข้าพเจ้าประทับใจและจะจารึกถึงคุณความดีของท่านไว้ตลอดกาลนาน ด้วยความรักเคารพและอาลัยยิ่ง พงเทพ อังคณา เจียรวนนท์ บุตรชายและสะใภ้ อรชาและโอฬาร เจียรวนนท์ หลาน
โซยซิม แม่ใหญ่ หรืออาม่า เป็นคำที่ลูกๆเรียกกันมาจนติดปาก คุณแม่ใหญ่รักพวกเราเท่าๆกัน และให้พวกเราเท่าๆกัน ฉันเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งที่ได้รับความรักและความอบอุ่นจากคุณแม่ทั้งสอง คือคุณแม่เจียร และคุณแม่ยุพา โดยมีคุณพ่อชนเจริญเป็นผู้รับส่งฉันจนเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ 4 หรือมศ.3 สมัยนั้น ก่อนที่ฉันจะไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยปกติพวกเราจะเห็นท่านสวดมนต์ นับรูปประคำนานๆ ท่านจะหยุดสวดและหันมาทักทายเรา และกลับไปสวดต่อจนกว่าธูปจะหมด คุณวินัยและฉันยังจำได้ว่ามีโอกาสพาอาม่าและแม่ยุพาไปทานอาหารจีนที่ซอยสุขุมวิท 26 เนื่องจากไฟฟ้าที่บ้านท่านดับหลายชั่วโมง จึงเป็นโอกาสที่ได้บริการท่านพร้อมกัน ซึ่งในช่วงหลังจะไม่ค่อยมีโอกาส ครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะสิ้นบุญ ฉันได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดท่านในห้อง ICU บีบมือท่าน มองดูมอนิเตอร์บนหัวเตียง และภาวนาให้ท่านหายดี แต่ในใจก็คิดว่า ท่านจะอยู่รอฉันไหม เนื่องจากฉันจะเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งครั้งนี้จะไปนานกว่า 10 วัน แต่แล้วท่านก็สิ้นบุญอย่างสงบในช่วงบ่ายก่อนคืนวันที่ฉันจะเดินทาง ฉันโชคดีที่ได้รับใช้คุณแม่เจียรเป็นครั้งสุดท้าย วันที่ท่านจากไป ฉันมีโอกาสได้ช่วยแต่งตัวและแต่งหน้าให้ท่าน ใบหน้าท่านเหมือนคนนอนหลับและดูอิ่มบุญเหลือเกิน ท่านได้จากลูกๆ หลานๆ เหลนๆ และพวกเราทุกคนไปอย่างสงบ พวกเราโชคดีที่ได้รับความรักจากท่านเป็นเวลาถึง 107 ปีเต็มๆ อาลัยจากวินัย พัฒนี หน่อย เล็กศรีสมพงษ์
Ama was a loving person. She made everyone feel as we were her own children. I had never seen Ama angry. She was very generous to everyone. I could count on Ama's ang pao, money gift, every year, even when I was studying abroad. She loved to watch TV. Most importantly, she could pray on her knees even after she turned 100. I am so blessed to be born into this family. I remembered we used to have family gathering all the time at Ama's house. Everyone was welcomed, and the house was full with children. Since there were two grandmothers, we called the older one Ama and the younger one Kunyai or Kunya. Ama was very tiny, but she had a very big heart. She had a very good memory as well. Every time I came back to visit home from the US, she always asked, "Oh, you're back?" Then I asked her, "Do you remember me?" She always replied, "No, I don't," with a smile on her face, and then she said, "Of course I do remember you. Your name is Su Leng, my Chinese name. Why wouldn't I remember you?" Ama loved jigsaw, and she could finish the most complicated one easily. She ate boiled rice every day since I could remember.
If you give her your cheek, she would kiss you. She did that until the last month of her life. I could not communicate well with her as she couldn't speak Thai and I can't speak Chinese very well, but I could feel that she loved me. I love you, Ama, and I'm very blessed to have you in my life for 33 and a half years. I hope you rest peacefully in heaven. You are my little guardian angel, and you will always be in my heart. From Chanatip, Tip or Suleng.
อาม่าเจีย ดีใจที่ได้เกิดมาเป็นหลานของอาม่า อาม่าเป็นผู้หญิงที่จิตใจดี เอื้ออาทร อาม่าเป็นอาม่าที่รักหลานๆ และทุกๆคนเท่าเทียมกัน อาม่ามีรอยยิ้มให้หลานๆ ได้เห็นอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณอาม่าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยเป็นแม่แบบต่อหลานๆทุกคน ถึงแม้ว่าจะสื่อสารกับอาม่าไม่เคยเข้าใจ แต่ก็รู้ว่าอาม่ารักและคอยสอนให้หลานๆทุกคนเป็นคนดี ปรองดองกัน และรักกัน ขอให้อาม่าหลับให้สบาย คอยดูแลหลานๆทุกคนอยู่ห่างๆ คอยเตือนหลานๆให้มีสติอยู่เสมอ ให้หลานๆเป็นคนดี คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือคนอื่นๆ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ได้เจออาม่าอีก อยากเห็นอาม่ากับโถข้าวต้มของอาม่า นั่งกินข้าวกับอาม่าบนโต๊ะกลมๆ รักอาม่ามากๆ อาซูเตียง นิ
Ama was one of the kindest people we know. She loved everyone with an open heart. Even though we could not communicate with her, we always felt love when we were around her. She was also funny. We loved to joke around with her to make her laugh, or just kiss her on her cheeks. I love her and I miss her so much.
I have a great memory of Ama. Growing up, I got to see Ama every Sunday when we would have our weekly family gathering. When school was out in the summer, I sometimes saw her during lunch on the weekdays when Nin and I stopped by Grandma's house. I never thought anything of it as it was our usual routine. However, now looking back, this routine was one of the best childhood memories I had. It also allowed me to spend valuable time with Ama. Ama was a very kind, happy, and funny person. I liked being around her as I felt she loved me and adored me. I also remember her being so healthy for her age, as she could walk very fast up and down the stairs as if she was flying. Similar to many of her grandchildren, our communication was 95% gesture and the last 5% was with our broken Chinese.
I would always come up to her and give her a hug, and she would smile and say something to me in Chinese, which I didn't understand, but I would smile back anyway. Then I would just give her a kiss on the cheek, and she would kiss me back. And sometimes Mom would come up and say, "This is Asuang." Then Amma would say, "Oh, Asuang," and then she started to speak more Chinese. The reason why she called me Asuang was because my Thai name is Pat, and according to Amma, with her Chinese Thai accent, she would pronounce my name as Pet, which means diamond, and thus translated into Suang, or diamond in Teochew Chinese. After I left for college, I would come home to visit once a year. Amma had always been the same as I remember her to be, kind, happy, funny, and loving, and we would communicate the same way. It was very unfortunate that I didn't get to spend much time with her the last 9 years of her life, but she will always be in my memories, always. I love you, Amma, Pat.
To the greatest mother in the world, you have been there all my life. You have been kind and a great role model to follow by everyone. I have never seen you mad or angry. I have always seen your smile and your playfulness. Thank you so much for being a great mom to me and my family. We all will miss you very much when you're gone. It seemed that you've been with us all of our life, and you will be with us forever. Farewell. We love you very much. Manat Jeravanond.
ด้วยความอาลัยรัก อาม่า ขอบคุณอาม่าที่รักและเมตตาตลอดมา ครอบครัวคุณวัชรชัย เจียรวนนท์